สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ วันนี้เจ๊ตังค่ะท่านผู้ชมมาตามตัวเลขที่คุณตาฝันแม่นนะคะ คุณตาฝันแม่นตอนนี้อยู่บ้านคุณตาเดี๋ยวไปฟังคุณตาเว้าให้ฟังเลยว่าแนวทางของคุณตามีตัวใดแน่
มันก็มาฝันกินยานอนหลับ
ค่ะ
ก็เลยรับดีจ้ะ
เพิ่งกินยาต้ม
ปูนั่งหันทางไม้เนี่ยปู นั่งหันออกมาทางไม้เนี่ย
เบิ่งสิไปเอาอันนี้มาให้เบิ่ง
ค่ะ
งวด
นี่เขียนไว้ เบิ่ง แม่น แม่นล่ะนั่นก็ตัวเดียวกันน่ะ
อ๋อจ้ะคุณตาฝันว่าจังไดจ้ะ
อันนี้ต้องวัดนี่ก็ตีจังซี่ล่ะนี่ตีมานี่มันต้อง
ฝันว่าจังไดฮะ
ฝันตองงวด
แต่ นี่ต้องวัดขึ้นวันอังคารได้นี่พอดีเลขออกปั๊บ
ค่ะ
เลขออกไปยังขึ้นมาฝัน บาทนี่มาคือ อยู่มามาเป็นขึ้นวันพุธนี่ มาพันอีกเนี่ยพันว่ามีเขาเบา ว่าต่อว่าซั่น ต่อกูเดียวหาเลยดิ
ต่อกับกล้วยกล้วย
ต่อซั่นหังมันพวกผู้หญิง
ใส่ก็พอสี่ก็ดูพอ
ค่ะ
หังบ่เห็นคนนี่ล่ะ
ค่ะ
มีแต่เสียง
มีแต่เสียงแต่ว่าปรากฏว่าคือจังเสียงไอ้หนูนี่แหละ
ค่ะ
<coughs> บาดนี้เรา ต่อว่าซั่น บ่กล้วยกล้วย <laughs> เอากล้วยจังไหนคือต่อคือกล้วยแต่ยันกูเลี้ยวไปกูปันเห็นตอลูกตอบ่มันหั่งมันนี่
ค่ะ
ลูกมัน
เป็นลูกต่อ
อยู่ในถ้วย
จ้ะ
อยู่ในถ้วยเต็มถ้วยโอ้ยลูกต่อแล้วกูจะไปใส่บาตรซั่น พอดีแหละได้ไปใส่บาตรซั่นกล้วยก็เลยเห็นกล้วยอยู่หามันกล้วย อันหวีอยู่นี่ <laughs> หวีเอาไว้ข้างจังซี่หั่น เที่ยนึงผลที่ตะวันเห็นหวีเดียว
จ้ะ
บาดนี้กล้วยกล้วยต่อกล้วยกล้วยต่ออยู่ห้วยว่าซั่นแม่โอ้ยมันจะบ่แม่นตองวดบ่เนาะต่ออีกบ่เนาะนี่ว่าซั่นก็เลยเขียนไว้นี่ อันขึ้นวันพุธกอต้องเป็นเก้านี่กูเฮ็ดใบนี่เก๋
อ๋อตาตีพร้อม
ตีพร้อมต้องนั่นว่าซั่นว่าสิใส่บาตร แพงไว้แต่ใส่บาตรแพงแต่ที่บาทแต่ว่าก็กล้วยกล้วยกะต่ออยู่จันล่ะ
ค่ะ
บาดนี้แม่คันว่าสิใส่บาตรนี่มันก็บาตรนี่มันก็ต้องเป็นแปดว่าซั่นแม่
ค่ะ
ก็เลยตีเอา98 89เนี่ยแต่ว่า99ก็บ่ถิ่ม เพราะมันกล้วยเด้
99เป็นกล้วย
ขึ้นฝันตองว่ามันก็ไก่เด้ มันก็เป็นเก้านะก็มาตี99 ก็ 90ไอ้ขึ้นฝันตองว่าฝันเห็นตู้สำว่า
ฝันว่าจังไดขึ้นฝันตองวดตา ผู้ใดก็
ตู้สำ
ตุซ้ำใด
ตู้สำได้เมี่ยงนี่แหม่
พี่น้องว่าตา
ก็กับพี่น้องกับแม่นตะกี้ก็อยู่น้ำกัน
ค่ะ
อยู่คุ้มเดียวกัน
ฝันเห็นคนรู้จัก
บ่ฝันเห็นเพิ่นจักเจียเฮาก็ฝันเห็นนี่
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นขาไก่
ตายแล้วบ่
พ่อใหญ่สำนี่แหม
พ่อใหญ่สำนี่แหม่ได้เมี่ยงนี่แหม่
ยายแม่งนี่แม่ไอ้นนยายเพ่งนี่แหม่
อ๋อแมวโปก พ่อ
พอ พอยายพิษ
ก็เลยเราขาไก่เราพักไว้พักเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนกองไว้นะกะสั่งกะสานะ
จ้ะ
บ้านนี่ไปแล้วไปจักมันไปหยังไปเห็นเราจับมีดอยู่แล้วค่ะเราเห็นแล้ว หังถือมีดอยู่เสียบนุง ว่าขาอีหยังไกลหลายคือขาหลายแต่ว่า
ค่ะ
ขาสู้กันกินที่นี่ล่ะบ่เป็นการเป็นงานหยังดีล่ะว่าซั่น บ้านนี่ก็ว่านั่นเราเฮ็ดดีดีว่าซั่นจักมันเสียงผู้ใดเว้าว่าเฮ็ดดีเฮ็ดงาม
ค่ะ
ก็เลยไปส่องเบิ่ง กองโจโอยู่ในกระสัง ของไก่เราพักไว้แล้วไฟเรากระดังไว้แล้วควันนวลๆอยู่ บาดนี่รถ <coughs> มันรถหูเมียที่นี่หูเมียกินบ่กูบ่เคยฝันเห็นตู้สำมันเลขสิมา90บ่เนาะไก่นี่มันเป็นเก้าดิวะ ไก่ตายมันต้องเป็นศูนย์ว่าใช่ไหม90 99นี่แหละวะจังดอกมันก็กองอยู่แล้ว ตู้สำก็เป็นเก้าแล้ว ไก่ก็เป็นเก้าแล้วมันสิเป่าเบิ้ล99บ่มัน99กับ90มีความมั่นใจอยู่นี่แหละนี่
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจตรงไหน
90กับ99นี่อันชุมนี่ร่องได้นี่
โอ้เด่น
ล้อมดินี่ อันคู่นี่กับคู่นี่
ค่ะ
96กับ57นี่บ่ครับ
ฮะ
ด้วย97เนาะ96 97เนาะครับเนาะ
ใช้เจ็ด
นี่เด้เก้าเกต
97อยู่ข้างล่างแม่นบ่
เป็นตัวรองแม่นบ่
เป็นตัวร่องนี่ตัวนี้ครับตัวนี้ร่องไว้5มา6
ค่ะ
5มา7จังซี่นะ
ค่ะ
นี่แต่ว่าตัวเนี่ยมี99กับ90
ตัวเน้นมากคัก90กับ 99 ค่ะ
มาก็เพราะว่าตีจังซั่น
ค่ะ
คาดว่ามันสิแม่นตัวนี้จังซี่นะ
ค่ะ
99กับ90นี่เสีย
ค่ะ
บาดขึ้นมันพูดมามันมาต่ออีกเนี่ยต่อกล้วยนี่มันก็มา99อีกแล้วเนี่ย
อืม
คือมันจะ99อีหลีมันบ่ทิ่มดีเนี่ย 99 เนี่ย
คุณตาก็เลยมั่นใจคำว่าต่อกับกล้วยกล้วยนี่ก็เป็น
ค่ะ
หามันต่อมาพี่นะหามันต่อมาพี่นะ
99 เนาะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เลยว่า บ่ทิ่มนี่หรอกว่าฉันแม่มันต้องเป็น น้ำขอก็ต้องเป็นเก้า
ก็คือเลขเก้านะคะ
บ่ทิ่มดอก 99 นี่ว่าสิใส่บาทบาทนี่ต้องเป็น8ว่าซั่นแล้วก็
โอ
ค่ะ
มาเฮ็ด้นี่เด้ใส่บาทเนี่ย คิดว่าน่ะมันต้องเป็น8 99นี่บ่ทิ่มแล้วมาเขียนไว้99กับ98นี่เด้
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มากลับจังซี่นี่89
อ๋อ เพราะว่าเขาให้ต่อต่อก่อกล้วย
นั่นล่ะ
ก็เลยเป็น99
แล้วมันเป็นสงสัยแปลงซั่น
วันนี้ใส่บาทก็เลยเป็น98 89
มันสิมาต่อจากนี่มาพี่บ่ซั่นนี่
96กับ 97เป็นตัวรองบอกคุณตาว่า
นี่ล่อง
แต่ว่าปูมักนี่ในใจพิเศษสุดคือตัวใดปู
บาดนี้ให้เลขติดศูนย์ไว้เนี่ยติดศูนย์ก็คือ03
ค่ะ
04 02 06 70เท่านี้
ค่ะ
เจ้าเพื่อนมั่นใจมี30อ๋อมี03กับ04ดิ เลขติดศูนย์
อ๋อเลขติดศูนย์มักก็คือ
มัก 03 04
03กับ 04ตัวอื่นเป็นรองติ
ตัวนี้ กะล่องไว้กะแม่น
ค่ะ
เฮาเอามันเป็นตัวรอบนะ
ค่ะ
มักตัวใดก็เอาตัวนั้นละแต่ว่าผู้เฮ็ดนี่ก็มักตัวนี้ละเนี่ย03 เนี่ย
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไว้
มัก 03
กับ04
คันเลขติดศูนย์แม่นบ่ปู
เลขติดศูนย์ที่นี่
ถ้าเลขติดเก้าเดี๋ยวจ้ามักตัวใดพิเศษ
เลขติดเก้าก็ยังพี่ก็ยังห่วย
เลขที่ 0 03กับ 04
90
90 99เนี่ย
มัก90 กับ 99
มันมาฝันต่องวดอีกมันก็มา99อยู่กล้วยนี่เด้
ค่ะ
มันมาต่อเด้มันต่อเด้ก็กล้วยอยู่นี่เด้
ค่ะ
ต่อเด้ต่อก็ หมามันจังไดล่ะนี่
อืม
ต่อก็เห็นต่ออีหลีแต่ว่าหังบ่แม่นหางมัน
ค่ะ
ลูกมัน
เป็นโตต่อ เป็นลูกต่อ
เป็นลูกต่อใส่ถ้วยไปแล้ว
จ้ะ
ตอนี่มันจังไดเนาะมันต่อจังไดเนาะต่อกล้วยบ่เนาะว่าซั่นเนี่ย
ต่อกล้วยคือต่อเป็นเลขเก้าแม่นบ่พ่อเข้าใจบางซั่นบ่
เข้าใจแปลงสั่นต่อนี่แปลบ่ออกหรอก
ค่ะ
ค่ะ
จังเป็นหยัง คันมันคืองวดนั้นแปลออกอยู่
บ่แม่นพ่อเข้าใจว่าให้เอาอันกล้วยเอาเก้าต่อบ่ต่อกันเป็นสองตัวนี่บ่
จังว่านั่นแหล้วจังว่าบ่เทียมนี่แหละเนี่ย
ถ้าฟังพ่อเว้า
จังว่าบ่เทียมนี่ก็มาเฮ็ดเก้าเก้าอยู่คือเก่าเนี่ย
99
คันต่อก็คือเก้าคันต่อก็คือเก้า98เพราะว่าเสียไปใช้บาทเด้
อย่าถิ่มตัวนี้เด้อจังซี่บ่ ค่ะ
ก็98 89แต่ว่าเลขตู้จันจันดีเราเฮ็ดไว้ว่ามันมีอยู่ดินี่
ค่ะ
ว่ามันเข้ากันกับเพิ่นบ่
98 นี่ เรามาเฮ็ดเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อวานนี่บ่เรามา เราเฮ็ดไว้แล้วดิ แต่ว่าก็มีอยู่ดิ98เลขเรา เอามาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่มามันเข้ากันมีอยู่ตัวนี้ว่าซั่นนะ ก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่ดิ เพราะว่ามันต่อเด้ มันต่อจากนี่มานี่มันจะบ่แม่น90หรือมันจะมาต่อกล้วย99นี่ซั่นดิ
ค่ะ
เนี่ยก็เลยเฮ็ดไว้ให้ว่าบ่ทิ่ม99อันตัวยามมันเป่า99คำว่าต่อเขา มันสิมีหลัก10
89บ่ตา
มันสิมีหลัก10มันสิเป็น89แต่ว่า อันผู้มาเก่งเลขบอกนี่นี่8บ่อยู่หลัก10เด้อบ่อยู่หลักหน่วยเด้อว่าซั่นมันสิอยู่หลัก10กับหลักร้อยว่าซั่นว่า
อืม
8เราเคยเก่งเราก็สังเกตเราถือเลย พ่อใหญ่จันดี เราว่าคัน
8มาอยู่หลักสิบก็สิเป็น 89
คั นเก้าอ่อน คัน8มาอยู่หลักกันหน่วยนี่มันสิเป็นเลขล่างแล้วว่า
จ้ะ
98นี่ว่าซั่นมันสิเป็นล่างว่าซั่น เราเฮ็ดไว้หั่นเราโกงไว้อยู่ จังว่ามาเบิ่งว่าคือความเราเลยว่า ไปเบิ่งแล้วมันเข้าตัวนี้อยู่นี่ตัวสิใส่บาตรกล้วยนี่กับตอนี่ มันเข้านี่มีอยู่ อยู่ไสเนาะอีเตียวมันเอาไปเบิ่ง เดี๋ยวเอามาไปเอามาให้เบิ่ง เลขตู้จาจันดีเฮ็ดไว้
มักอยู่
เป็นเด็กสูตรป่ะคุณตา
ฮะ
เป็นเด็กสูตรของเพิ่นบ่ครับ
สูตรตาจันดี
สูตรตาจันดี
เดี๋ยวเพิ่นคุณตา
ครับเป็นเด็กสูตร
เพิ่นสิไปเอาเลขสูตรมาให้เบิ่งนะคะท่านผู้ชม
ของเราเขาทุกงวดเด้นั่นแกเขาทั้งหมดทั้งล่างพุ่นนี่
ครับ
เลขเราแต่มันหลายเนี่ย
โอ้งวดก่อนเขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าเอารอติดตามชม ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณตาฝันแม่นนะคะ ท่านผู้ชมก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะหาตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ 90 99 96 97 แล้วก็ 98 นะคะ 03 04 02 06 แล้วก็ 70 นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวเลขของคุณตาฝันแม่นนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ